สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้มาตามแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ แม่เพชรสูตรคำนวณเนาะค่ะ เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ทางช่องเด้อค่ะ งวดที่แล้วอันตึงเขาแต่ตองวดเลยหกสอง แม่มักเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิมีตำราสูตรของเพิ่นเป็นเล่มได้เนาะแม่
จ้ะ
<coughs>
แต่ว่าอันเลขเลขแม่มันอันแม่เฮ็ดได้ สี่เนาะมันมันดับ
อืม
สี่บัดนี้เลขดับแม่น เลขดับแต่ว่ามันก็เข้าอยู่เลย ดับก็ได้ ดับหลักสิบนี่คือสี่ บนมันนี่ ล่างดับสอง หกอันหลักหน่วยดับสอง หลักหน่วยนี่ดับสอง บัดนี้ แม่เฮ็ดสูตรให้ ฉันเฮ็ดสูตรสอง สองกับศูนย์ แต่คิดว่าศูนย์สิมาคันศูนย์ศูนย์มามันสิเป็นตัวนี้ คันนั้น <coughs> หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
อ๋อสองคนบนบ่หลาน
แม่น ของขวัญของขวัญ
น้องอยู่โน่นลูกอ๋อเล่นกับน้องไป
ไปหาน้องเลย
เอาไปเล่นเป็นเพื่อนน้องหน่อย เร็ว
ไปไปเล่นกับน้องเลย
เดี๋ยวน้ำน้องแล้วหลานสองคน
อันนี้คำนวณแบบสดๆเลยนะคุณแม่เนาะ
เดี๋ยวเพิ่นเออ
จ้ะ
ที่เราต่องวดกันไปนี่หกสองเข้าตรงๆเลยนะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
อื
นี่ดับดับสิบเลยนะ
ม ครับอันนี้แม่เพชรคำนวณให้แบบสดๆเลยนะครับ
อันนี้ ดับหน่วย หก
สูตรนี้นี่คือหนึ่งปียังไม่หลุดเลยนะครับ
แม่น ล่างนี่ <coughs> ศูนย์มันมาแห้งสามก็ดับเลยแบบนี้
ไปไหนแล้ว ไปไปดูน้องดิเอาไปให้น้องดูด้วยเร็ว
ไม่มันคือขน
ไปไหน ค่อยเดิน แม่เพชรก็เลี้ยงหลานสองคนพี่น้อง
แม่นไปเที่ยว หกก็ได้ งวดนี้อยากอันนั้นอยู่เด้อถ้าถ้าเบิ่งเลขชุดเต็มก่อนชุดเต็มมันบ่ทันได้บ่ทันได้เฮ็ด บ่ทันได้มาใส่กันนะแต่ว่าบัดนี้เลขมันมันติดดับเฮ็ดแล้วมันติดดับ
อืม ดับตัวใดแม่งวดนี้
ดับอันบนนะหลักสิบดับสี่หลักหน่วยดับสองแต่ว่าเฮาเฮาสิสับหลักกันได้อยู่แต่ว่าทั้งทั้งเทียมันก็บ่มาเลยเด้แนวแนวมันยากอันอันล่างนี่ดับสามกับหกดับสามกับหก
ดับดับสี่บ่ ดับ โอ้ล่างนี่ดับสามกับหก
เนี่ยสิเอาอันศูนย์สี่ศูนย์สี่มาลงล่าง
ดับเปียดับอยู่เลยบ่แม่เพื่อน
อยู่อยู่มันอันคือดับเป็นหน่วยมันน่ะมันอยู่อยู่อยู่
อืมเคดับอยู่นะคะ เอฟ ซี
แต่ว่าผู้ลางคนก็ว่าเจ็ดบ่มาก็ไปสองอันนี้ก็มันงวดนี้แม่บ่ทันได้เบิ่งแม่บ่ทันได้เบิ่งอันอันอันล็อกใหญ่ที่มีตัวใดเด้อเพราะว่าเอาอันนั้นมาใส่มันมันมีเลขอันนั้นมันมีมันมีมันมีสองห้าศูนย์มันมันมีสองห้าแปดถ้าแปดนี่มันสิเป็นแปดเลขวันนี้แม่คิดว่าศูนย์ศูนย์นี่มาแน่นอน
หยังล่ะบัดนี้ ไปหาพี่ไปไปหาพี่ไป
ไปหาพี่ขวนเลยลูกเร็ว
โอ้ยบาดลูกกูไปหาพี่แล้วพี่ดูการ์ตูนแล้วนั่น
เอาเร็วเร็วหาพี่ขวน
เครื่องยิ่งเครื่องสองเนาะแม่เนาะ
<laughs> เลี้ยงหลานด้วยนะแม่นะ
จ้าไปวัดก็ได้ฟ้าวมาแปลงพระเขาแล้วเลยได้มา
อืม อืม ครับ
น้องเขาด้วยอืม
เพราะว่าเลข <coughs> เลขงวดนี้มันมันอยากอันนั้นมันติดดับหลายนี่แหละ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะคัดลอก
ติดรับหลายบ่แล้วแล้วมันบ่แม่บัดนี้อ๋อ
ใหม่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ขอคัดลอกหน่อยครับคุณแม่
อะไรอะไรฮะ
น้องเขากาย
เอาน้องยำอีกแล้วไปทำพี่ทำไม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตคัดลอกก่อน
สองเลยศูนย์แม่เลยคิดว่าศูนย์มันสิมา
เด็กดับดับเอาอยู่แม่นบ่แม่
อยู่อยู่บัดคือท้องเนาะก็เลยไปเสี่ยงเลขเสี่ยงอันอันนี้ว่า
ครับ อืม
เลขแม่มันสิเข้าแม่ขอให้เลขแม่เข้านะคะ
ครับ
อืม
ให้เข้าตลอดจังซี่นะ
โอ
อืมแม่แม่นั่งลงก็ได้ค่ะ
แม่ไป้ขอแม่เลย แม่เลยอันยกอันหิน
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรแม่ไปนำเนาะ
ครับ
แม่เลยยกอันยกหินน่ะ
ครับผม
เสี่ยงเบิ่งยกว่าคันเลขสิเข้าตลอดให้มันหนักมันก็หนักยกบ่ขึ้น
อืม
บัดนี้คันว่ามันสิเป็นคือความแม่ขออีหลีน่ะ
เออ
ครับ
ให้มันเบา
โอ
มันบอก
ยก้ขึ้นเบาเวิ้งโลด
อ๋อเราเราเราไปเสี่ยงทายด้วยเลยแม่ที่ที่วัดเราเนี่ยเหรอครับ
จ้ะ บ่อยู่วัดภูมิเทพนิมิตพู้นนะภูทองเทพนิมิตพระครูเพิ่นไปอัน้นั้นเพิ่นไปดีเพิ่นไปกิจนิมนต์เลยไปนำเพิ่นวันอาทิตย์เบิ่งหนึ่งหั้นน่ะ
โอ้ โอ้โอ อ๋อครับ
ขอไป
ก็เลยไปเสี่ยงไปเสี่ยงยกหิน
แม่น
บอกขอให้เลขแม่เข้าตลอด
แม่นแม่ขอให้เลขแม่เข้าตลอดเข้าจัก เก้างวดสิบงวดต่อกันแล้วค่อยสิไปกราบเพิ่นอีกจั่งซี้นะ
อ๋อแต่ว่าเลขของแม่เนี่ยหนึ่งปีเนี่ยยังไม่หลุดเลย
แม่นมีแต่ว่ามันอั่นเข้าตัวกลับซื่อๆ
เข้าตัวกลับ อืมวันนี้ต่องวดไว้ก่อน
งวดว่างหั้นมันบ่เข้าล่างเนาะมันบ่เข้าล่างมันเข้าแต่บน
ครับ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าได้หลายอยู่ดอก
อืม
เขาเจ้าซื้ออั่นเขาเจ้าว่าบ่เอาดอกชุดนั้นว่าเอาชุดเต็มโลดมันค่อยแน่นอนว่าซั่นผู้
อืม
ครับ
ลางคนก็ว่า
เออแต่ว่าชุดเต็มแม่นี่เข้านะ มีมีกี่หางครับชุดเต็มของคุณแม่นะครับ
สิบหก
สิบหกหาง
สิบหกหางนี่คือมันมันมันคัดได้ว่าตัวใด มันมันเป็นบนเนาะ
ครับ
แม่คัดเอาบนแล้วบัดนี้มันเข้าตัวตรง
โอ
เฮาเฮาก็เลย้บ่ได้ใส่ทุนหลาย
ครับ
อืม
แต่ว่าล่างน่ะมันเป็นตัวกลับอยู่โดนๆมันสิเป็นตัวตรงเทื่อหนึ่ง
อืม โอ้
เขาเจ้าก็ท่าเด้ท่าเบิ่งท่าเบิ่งคลิปอยู่ซั่นเขาเจ้าว่า
ครับ
ก็เลยว่าก็ท่าท่าเบิ่งโลด
เอาแม่
ของมันแน่นอน
แม่ยกให้ลูกดูหน่อยครับผมให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะแม่เนาะ นี่นะครับอันนี้ของแม่เพชรนะครับต่องวดไว้ก่อนนะครับ ต่องวดไว้ก่อนเลยนะฮะ เดี๋ยวนะครับดูใกล้ๆก่อน นี่นะครับให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับ หนึ่งปียังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับแนวทางแม่เพชรนะครับ โอ้แม่นจริงๆนะแม่เนาะ สูตรนี้นี่ทำมาหลายปีแล้วใช่ไหมครับคุณแม่
แม่น
มีหลายสูตรรวมกันใช่ไหมครับ
แม่นสูตรแม่นั่นหลายสมมุติ
เออ
เป็นอันนั้นน่ะ
ผมผมผมเห็นมีแต่สมุดเต็มไปหมดเลย
อืมแม่น
แม่นจนผู้พ่อว่า
เออ
จนผู้พ่อว่าเก็บไว้ข้อยขายได้เด้อซั่นใส่กะลัง
เออบัดนี้เลขดับคือดับบน ดับนี่สี่กับสองบนล่างดับสามกับหกเนาะค่ะเนาะ
แม่น
สำหรับเลขดับมีเลขอืม
บัดนี้แม่อั่น <coughs> เราเพิ่นอันเลขงวดบ่หั้นเนาะแม่มาฝันคืนมอๆเลขสิออกล่ะพอดีพวกอันนั้นมามาหาเฮงมาพอดี แม่ว่าเลขสิเข้าอยู่ดอกแม่ว่าจั่งซี้เพราะว่าแม่ ฝันฝันเห็นศพ <coughs>